สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม FULLMAG อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถ ติดตามชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ FULLMAG เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมมีเรื่อง ที่จะมาเล่าสู่กับเพื่อนๆ FC ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับผมนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเคยเกิดขึ้นกับหลายๆท่านนะครับ เรื่องแบบนี้บางครั้งบางคราวเรา ประมาท ไปสักนิดหนึ่งก็เกิดความเสียหายได้อย่างใหญ่หลวงนะครับ เรื่อง ที่กำลังจะเล่านั้นก็คือ เชื่อว่าทุกๆท่านนะครับที่เป็น คนที่ชอบ สันทนาการนะครับ ทางด้านอาวุธปืนนะครับ ก็คงจะเข้าสนามยิงปืนนะครับ แล้วก็ การเข้าสนามยิงปืนเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ เราได้รับอนุญาต ให้มีแล้วก็ใช้อาวุธปืนนะครับ แล้วเราก็นำอาวุธปืนนั้นไปซ้อมยิงที่สนามยิงปืน ที่เราเป็นสมาชิกอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ถูกบริบทนะฮะทั้งทางเวลาแล้วก็ทาง แบบทางที่ควรปฏิบัตินะครับ ผมเองก็เคยพลาดนะฮะในสนามยิงปืนหลายครั้งนะครับ พลาดในที่นี้ก็คือ ผมก็อาจจะวางปืนไว้ที่ช่องยิงอย่างนี้นะครับ หรือว่าอาจจะ พกปืนไว้ที่ซองพกนะฮะ ก็จะมีอยู่2ประเภทนะครับ แต่ก็จะไม่เคยถือไปถือมาในช่องยิงนะครับ ก็จะมี คนบางคนนะครับ หรือคนบางกลุ่มนะครับ ที่เข้ามา แฝงตัวในสนามยิงปืนนะครับ อาจจะเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อะไรเราก็ไม่รู้นะครับ เขาก็จะเดินเข้ามานะครับ พี่ยืมปืนบ้างสิเนี่ย ผมมีลูกเนี่ยพี่ ผมขอใช้ปืนพี่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เคยเจอไหมครับ ผมนี่เคยเจออย่างนี้นะครับ ผมนี่เคยเจออย่างนี้นะครับ เดินถือกระสุนมาอย่างเงี้ยนะฮะ พี่ผมขอใช้ปืนพี่หน่อยได้ไหมผมมีกระสุนเนี่ยผมไม่รบกวนกระสุนพี่หรอก เขาจะใช้ประโยคนี้นะครับทำให้เรานั้น เชื่อว่านะครับ แล้วก็ใจอ่อนนะที่จะให้เขายืมปืนนะครับ ผมกำลังจะซื้อปืนกล็อกเนี่ยพี่ เนี่ยผมจะขอลองยิงหน่อยได้ไหมเนี่ยผมมีกระสุนมาเองเนี่ย ทีนี้ปัญหาคือว่าเราเนี่ยไม่รู้จักเขาเลยนะครับ ถ้ารู้จักกันก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งครับ เราไม่รู้จักเขาเลยนะครับ ถามว่าถ้าเกิดเขาจะซื้อปืนกล็อกเนี่ย กำลังจะทำเรื่องใบป.3 ขอซื้อปืนกล็อกสักกระบอกนึงเนี่ย ชื่อว่าปืนกล็อกเนี่ย ที่อยู่ในสนามยิงปืนนะครับ กล็อก9 มมนะครับมีทุกสนามนะครับเขาก็ต้องเช่าเอาสิครับใช่ไหมครับ เขาก็ต้องเช่าเอาสิครับ ผมเคยครั้งหนึ่งนะครับ ปืนกระบอกเนี่ยนะครับ ปืนกล็อกกระบอกเนี่ยนะครับเขาเดินมาดูที่ช่องยิงนะครับก็ดูเนี่ย เขาก็ถามดูนะถามซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ผมก็ ตอบไปนะครับ ซื้อมา ไม่แพงหรอกประมาณนั้นประมาณนี้นะครับเขาก็ถามสวัสดิการเหรอบอกใช่ครับ เขาก็บอกว่าขอยิงหน่อยได้ไหมพอดีผมมีกระสุนอยู่เนี่ยเขาก็แบมืออย่างเงี้ยให้ดูเนี่ยผมกำลังจะซื้อปืนกล็อกอะไรเงี้ย ผมก็เห็นว่าอยู่ในสนามยิงปืนนะครับ ก็เห็นว่ามีกล้องวงจรปิดนะครับ ก็คิดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เขาก็ โหลดกระสุนนะครับลองยิงเลยนะฮะยิงก็ยิงออกมาเป็นชุดๆเลยนะฮะ เฮ้ยมันผมว่าการ มันขาดลักษณะการยิงที่ถูกต้องนะฮะ ก็ยิงแบบสเปซสปะมากๆเลยฮะยิงออกมาเป็นชุดๆเลยนะผมก็งงๆเอ๊ะ มันเหมือนคนรีบยิงอะไรเงี้ยฮะ ก็ ทีนี้ผมก็มานั่งคิดคำหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ย ผมไม่รู้จักเขาเลยนะฮะ ไม่รู้จักเขาเลยไม่รู้จักมักคุ้นเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยให้เขายืมปืนในสนามยิงปืนนะครับ แต่เขามีกระสุนมาเองอย่างเงี้ยฮะ เขาบรรจุกระสุนนะครับแล้วถ้าเกิดเขายิง ตัวตายในสนามยิงปืนนะครับ หรือยิงคนอื่นในสนามยิงปืนนะครับ หรือยิงผมแล้วชิงปืนไปนะครับ โอ้ย เรื่องนี้น่าคิดนะครับ ผมไม่รู้ตื้นลึกหนาบางกับเขาเลยนะฮะ เรื่องง่ายๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมเองก็ตายใจเหมือนกันนะครับในบางเรื่องนะฮะในบางครั้งนะครับ และผมก็เชื่อว่าสมาชิกที่เข้าไปใช้สนามยิงปืนนะครับ ทุกแห่งบนประเทศไทยนี่นะฮะก็อาจจะเคยเจอในกรณีอย่างนี้นะครับบางครั้งบางคราวเราก็มองเขาว่า ก็คนชอบปืนเหมือนกันก็โอเคไม่ให้ปิดกั้นกันนี่ก็ลองจับลองถือได้เลยลองยิงก็ได้อะไรเงี้ยเผลอๆเอากระสุนเราเนี่ยเอาเนี่ยกระสุนอยู่ในกล่องหยิบยิงได้เลยลองดู แล้วค่อยไปหาซื้อเอาอะไรเงี้ยบางทีเราก็มองว่าประมาณนั้นนะครับ แต่บางทีก็เริ่มจุดคิดไปว่าเฮ้ยมัน ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ จะทำยังไงนะฮะ วุ่นวายเลยนะครับ วุ่นวายเลยนะครับ อย่างน้อยท่านก็ต้องเสียเวลานะครับถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ เผลอๆอาจจะต้องเสียชีวิตด้วยก็ได้นะครับมันก็เคยมีกรณีอย่างนี้นะครับก็คือทำท่าไปเช่าปืนยิงที่สนามนี่นะครับแล้วก็ ชิงปืนที่สนามยิงปืนไปเลยก็มีนะครับก็อาจจะเคยเห็นตามข่าวนะครับที่ปรากฏในข่าวนะครับ ก็เชื่อว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับเรานะครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวปืนที่ใช้ปืนอย่างถูกต้องทุกๆคนนะครับ ท่านใดเคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับว่าควรจะต้องทำยังไงนะครับ เอาละต่อไปนี้ผมคนหนึ่งแหละครับผมไม่รู้จักมักคุ้นนะครับผมไม่ให้ยืมปืนผมยิงแน่ๆในสนามยิงปืนนะครับ ผมไม่ให้จับเล่นแน่ๆนะฮะ แล้วก็ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่อง ให้ยืมปืนกันในสนามยิงปืนนะฮะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันก็อย่าลืมติดตาม ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ